ค่ะวันนี้เรามาเจอกันด้วยลายเริ่มแรกของเบญจรงค์นะคะ ลายเทพนมนรสิงห์นะคะ ลายสมัยรัชกาลที่สอง นะคะ ตามมาด้วยงานสมัยรัชกาลที่ห้าเริ่มมีน้ำทองเข้ามาแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้นะคะ น้ำทองมาตัดเส้นให้แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นช้างนะคะ เสริมบารมีก้าวเท้าขวา ช้างชูงวงชนะศึกชนะอุปสรรคนะคะ น้ำทองคำแท้ๆทรงเครื่องนะคะ ตามมาด้วยภาพพระพุทธเจ้านะคะ เสด็จลงมาจากชั้นดาวดึงส์และมีเราชุมนุมเทวดารอต้อนรับอยู่นะคะ ต่อมาค่ะ ได้เป็นที่รู้จักของทั่วโลกนะคะ วัดอรุณและสุพรรณหงส์ทองคำค่ะ ภาพเหล่านี้ใช้เวลาทำ เกือบหนึ่งปีนะคะกว่าจะเสร็จ นะคะ ถ้าท่านใดอยากรู้เรื่องราวของเบญจรงค์นะคะ ถ้าเป็นงานสมัยรัชกาลที่สองจะไม่มีน้ำทองแบบนี้นะคะ เป็นงานตัดเส้นดำนะคะ ลงสีใดสีหนึ่งแห้งแล้วค่อยลงอีกสีหนึ่งนะคะ ความยากแบบนี้ต้องช่างที่อายุ หกสิบถึงแปดสิบ ปีขึ้นไปเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะ สมัยรัชกาลที่ห้าเริ่มมีน้ำทองเข้ามา น้ำทองมาตัดเส้นให้นะคะ น้ำทองมาตัดเส้นให้ทำให้การวาดง่ายขึ้นนะคะ แต่นั่นก็คือแพงทองค่ะ ขณะนี้แพงขวดทองนะคะ น้ำทอง ขวดละ สามหมื่นหกพัน บาทค่ะนะคะ งานแบบนี้แพงทองค่ะ แต่ว่าสามารถวาดได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่สมัยรัชกาลที่สองค่ะ ไม่สามารถวาดได้แบบนี้เลย ยากมากนะคะ และมีชื่อลายนะคะ ลายประจำยาม ลายบัวหลวงสมเด็จนะคะ ชื่อเหล่านี้จะถูกบรรจุอยู่ในหนังสือของเบญจรงค์นะคะ ลวดลายเหล่านี้หาได้ยากมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปิ่นโตลายนกพระเจ้าตากนะคะ ที่เราเห็นแบบนี้จะมีนกเลยนะคะ สีเขียวและสีม่วงค่ะ อันนี้ก็ลายนกพระเจ้าตากนะคะ นี่นะคะโหราชครูจกตัก
สนใจสินค้า
งานนี้เป็นผลงานของครูช่างนะคะ ร้านอุไรเบญจรงค์คุณอุไรแตงเอี่ยมเป็นครูช่างนะคะ สนใจนะคะ สอบถามได้นะคะ ที่เพจอุไรไฟคัลเลอร์ค่ะ อุไรเบญจรงค์นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะ ในนามทายาทครูช่างค่ะ